บริษัทแห่งหนึ่ง มีรายได้รวมในแต่ละปี แสดงดังตาราง แสดงว่าในตารางเนี่ยคุณน้องเป็นรายได้รวมอ่าเป็นรายได้รวมในแต่ละปี เป็นรายได้รวมในแต่ละปี เขาบอกว่าก็คือมีปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามแล้วก็ไอช่องที่สองคือรายได้รวม ตอนแรกพี่อ่านเฮ้ยปีที่หนึ่งรายได้รวมสิบบาท ถ้ารายได้รวมสิบบาทปิดเถอะใช่ไหม มันหน่วยมันเป็นอะไร หน่วยมันเป็นล้าน หน่วยมันเป็นล้าน แสดงว่าเอาง่ายๆเลย ปีที่หนึ่งเนี่ย คุณน้องได้รายได้รวมสิบล้านบาท ปีที่สองคุณน้องได้รายได้รวมเก้าล้านบาท ปีที่สามคุณน้องได้รายได้รวมสี่ล้านบาท เขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างปีที่ x วงกลมคนนี้ ปีที่ x แสดงว่า x คือจำนวนปี x คือจำนวนปีก็ปีที่ x x เป็นหนึ่งก็ปีที่หนึ่ง x เป็นสองปีที่สอง x เป็นสามปีที่สาม x คือจำนวนปี คุณน้องเขียนตามพี่นะ x คือจำนวนปีเนี่ยปีที่หนึ่ง x เป็นหนึ่งปีที่สอง x เป็นสองปีที่สาม x เป็นสาม x คือจำนวนปี เสร็จแล้วเขาบอกว่า รายได้รวมอ่ารายได้รวมของบริษัท เป็นฟังก์ชันกำลังสอง คือรายได้รวมมันต้องอยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสอง ซึ่งเขาบอกว่าเขียนอยู่ในรูป fx เฮ้ย ไอ้ fx เนี่ยมันอยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสองเพราะว่าเขายกกำลังสองแสดงว่า fx เนี่ยมันคือรายได้รวมของบริษัท เพราะรายได้รวมมันต้องอยู่ในรูปฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันกำลังสองแล้ว fx แม่งอยู่ในรูปฟังก์ชันกำลังสองพอดี เพราะฉะนั้นรายได้รวมเนี่ย มันก็คือ fx นั่นเอง อ๋อใช่ไหม อ๋อใช่ไหม แต่ว่าพี่อ่ะไม่ชอบ fx พี่ชอบ y คือคือมันเปลี่ยนเป็น y ได้ใช่ไหมในทางฟังก์ชันอ่ะมันมันมองเป็น y ได้ แสดงว่าเออสมการรายได้รวมของพี่เนี่ย มันก็คือ y คนนี้นะ มันก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองแล้วบวก bx บวก c แล้วข้อที่หนึ่งเขาถามฟังก์ชันแสดงรายได้รวมแต่ละปีคือพูดง่ายๆว่าน้องต้องหา a b c มาก่อน แล้วก็ดูว่า a b c มันได้เท่าไหร่ ก็จะตอบข้อที่หนึ่งได้เลย อ๋อใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้ x เนี่ยคือจำนวนปี y คือรายได้รวม พี่สรุปแบบนี้นะน้องต้องเอาข้อมูลในตารางมาช่วย ก้อนแรกเนี่ย น้องเห็นก้อนแรกไหม ปีที่หนึ่งรายได้รวมเป็นสิบล้านบาท ไอปีไอจำนวนปีมันคือ x แสดงว่า จำนวนปีคือ x แล้วรายได้รวมคือ y จากช่องที่หนึ่งเนี่ยคุณน้อง มันจะหมายความว่าถ้าน้องแทน x เป็นหนึ่ง y จะได้สิบนั่นเอง ถ้าน้องแทน x เป็นหนึ่ง y จะได้สิบ y จะเป็นสิบ แล้วน้องก็ยัด x ยัด x เป็นหนึ่ง ซึ่งหนึ่งกำลังสองก็หนึ่ง หนึ่งคูณ a ก็ได้ a เฮ้ยทำไมเท่ากับมันเหมือนลบอ่ะ นั่นน่ะสิหนึ่งคูณ b ก็ได้ b แล้วก็บวก c พี่สลับได้ไหม เพราะว่าพี่ชอบให้ตัวเลขอยู่ฝั่งขวา เขาก็จะได้ว่า a b c บวกกันเนี่ยได้สิบ คนนี้คุณน้องขอร้องเลยสมการที่หนึ่ง เพราะว่ามันติดสามตัวแปร เดี๋ยวมันต้องหาสมการเพิ่ม เออ เดี๋ยวมันต้องหาสมการเพิ่ม เสร็จแล้วช่องที่หนึ่งเราใช้ไปแล้ว น้องก็ตบมาช่องที่สอง ช่องที่สองเนี่ยมันบอกว่าปีที่สองก็คือ x เป็นสองรายได้รวมเป็นเก้าล้านบาท แสดงว่าถ้าน้องแทน x เป็นสอง y จะได้เก้า แต่แต่หน่วยคือล้านบาทนะอ่าน้องก็แทน x เป็นสองสร้างสมการต่อ y จะได้เก้า คนเนี้ย y อ่ะได้เก้าโอ้เขาให้เอ้ยปุ๊บโอเค y ได้เก้าเท่ากับ x เป็นสอง สองกำลังสองได้สี่คูณ a ก็ได้ สี่ เอ คุณน้อง แล้วก็บวกกับ x เป็นสองคูณ b มันจะได้ สอง บี แล้วค่อยบวก c แล้วพี่สลับได้ปะมันจะได้ สี่ เอ บวก สอง บี เท่ากับเลขเก้า มันจะได้ สี่ เอ บวก สอง บี บวก c เท่ากับเลขเก้า คนนี้คือสมการที่สอง อีกคนนึงเนี่ย ปีที่สามรายได้รวมได้สี่แสดงว่า x เป็นสาม y ได้สี่ เออ x เป็นสาม y ได้สี่ x เป็นสาม y ได้สี่ มันก็หมายความว่าถ้าน้องแทนคนนี้ y อ่ะน้องต้องแทนเขาเป็นเลขสี่แล้ว x คนน้องจะเป็นเลขสาม สามกำลังสองได้เก้า เก้าคูณ a ก็ได้ เก้า เอ สามคูณ b ก็ได้ สาม บี แล้วก็บวก c แล้วพี่สลับ มันจะได้ เก้า เอ บวก สาม บี บวก c เท่ากับเลขสี่ คนนี้คือสมการที่สามทำไมพี่ถึงมองว่า c สวยวะ เพราะว่าตัวเลขหน้า c อ่ะมันไม่มี หรือพูดง่ายๆคือเลขหนึ่ง แต่คนอื่นมันมีตัวเลขข้างหน้าหมดเลย แสดงว่า c อ่ะสวย อันนี้ที่พี่มองนะ c อ่ะสวย แสดงว่าในเมื่อ c สวย กูต้องกำจัดมัน มึงสวยนี่ เออ กูต้องกำจัดมัน แล้ววิธีการที่พี่กำจัดมันคือ พี่จะจับสมการคู่หนึ่งลบกันให้ c หาย แล้วจับสมการอีกคู่หนึ่งลบกันให้ c หาย แล้วมันจะได้แค่ a กับ b แล้ว เอามาโบ๊ะบะโบ๊ะบะกัน ก็จะได้ a กับ b เลย พี่เอาสองกับหนึ่งลบกัน พี่เอาสองกับหนึ่งลบกัน สี่ เอ ลบ a เหลือ สาม เอ สี่ เอ ลบ a เหลือ สาม เอ แล้วก็ สอง บี ลบ b เหลือ b เดียว เห็นไหมไปซะนั่งสี่สวยเกินหน้าเกินตา และเก้ากับสิบลบกันเหลือลบอะไรคุณน้อง ลบหนึ่ง คนนี้ขอแล้วกัน สมการที่สี่ได้ปะได้ เพราะว่าเรามีไปแล้วสามทีนี้น้องต้องการอีกคู่หนึ่ง น้องจะใช้อ่าน้องจะใช้หนึ่งกับสามหรือสองกับสามก็ได้ เพื่อให้กำจัดสี่อืม พี่สามกับสองแล้วกัน เอาใกล้ๆกันนะเออสามกับสองเอามาลบกัน เอาสามลบสองเฮ้ยถ้าสามลบสองเนี่ย เก้า เอ กับ สี่ เอ เนี่ยคุณน้องมันจะได้ ห้า เอ มันจะได้ ห้า เอ แล้ว สาม บี กับ สอง บี มันจะได้ B เดียว ถ้าถ้าพี่ลบผิดอะไรบอกนะตาเริ่มลาย C กับ C เจ้ากัน สี่กับเก้าลบกันเหลือลบห้า คนนี้คือสมการที่ห้า ก็คือเอาห้ากับสี่ลบกัน พอเอาห้ากับสี่ลบกัน ห้า เอ กับ สาม เอ เหลือ สอง เอ B กับ B เจ้ากันแล้วลบห้า ลบห้าไปลบกับลบหนึ่ง ขอโทษนะมันจะได้ลบสี่ แสดงว่า A ของคุณน้องอะได้ลบสองจบ พี่ต้องเอา A ไปยัดนี่แล้วกันเว้ยจับยัดแม่งเลยสมการที่สี่ สามกับลบสองได้ลบหกลบหกบวก B ได้ลบหนึ่ง ย้ายลบหกไปหกลบหนึ่งเหลือห้า B คือห้า แล้วก็สุดท้าย C แทนในไหนดีวะน้อยๆนี่ไงสมการที่หนึ่งเลยน้อยๆดี ก็คือเอาทุกคนน่ะระดมพลทุกคนยัดเข้าไปที่สมการที่หนึ่ง ยัดเข้าไปยัดเข้าไป A ได้ลบสอง B ได้เลขห้า บวก C ได้สิบ ลบสองบวกห้าได้สาม สามบวก C ได้สิบใคร สามบวกใครได้สิบก็ต้องเจ็ดแสดงว่า C ได้เจ็ด ได้มาแล้วคุณน้องคือฟังก์ชันรายได้รวมอ่าฟังก์ชันรายได้รวมแล้วน้องก็เอา A เอา B เอา C มาแทนเพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขามีการถามว่าเฮ้ยฟังก์ชันรายได้รวมบริษัทแต่ละปีเท่ากับเท่าไหร่ก็คือต้องหา A หา B หา C มาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน้อง คุณน้องก็แทน A เข้าไปอ่ะมันเป็นลบสอง มันจะได้ลบสอง x กำลังสอง B เป็นเลขห้าคุณน้องก็แทนไปมันจะเป็น ห้า x แล้ว C ได้เลขเจ็ดคุณน้องก็แทนไปเป็นเจ็ด คนนี้คุณน้องตอบได้เลย เป็นฟังก์ชันแสดงรายได้รวมบริษัทแต่ละปีเนี่ยตอบเลยหรือคุณน้องจะมองคนนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้คือมัน มันก็คือกันใช่ปะมันก็คือกันโอเคนี่นี่คือ คำตอบข้อที่หนึ่ง มันก็คือการมองเป็นใครก็ได้ อ่ามองเป็นใครก็ได้มันก็คือฟังก์ชันแสดงรายได้รวมบริษัทแต่ละปี สุดท้ายช้อยที่สอง เขาต้องการรายได้รวมเราก็ต้องแทน x นั่นเองขอบคุณครับ x ก็คือเจ็ด x เป็นจำนวนปีไงเขาต้องการรู้ว่าปีที่เจ็ดรายได้รวมกูเท่าไหร่วะ คุณน้องก็จะได้ว่า y เท่ากับแทน x เป็นเจ็ด เจ็ดกำลังสอง สี่สิบเก้ามันจะเป็นลบสองคูณสี่สิบเก้า แล้วเจ็ดคูณกับห้า แล้วก็บวกเจ็ดอย่างนี้ ลบสองคูณสี่สิบเก้าเนี่ยมันจะได้ลบเก้าสิบแปด แล้วบวกสามสิบห้าแล้วบวกเจ็ดเพราะฉะนั้นคนนี้คือสี่สิบสอง เก้าสิบแปดขอตั้งนะไม่ไหวเดี๋ยวมึนห้าสิบหกมันจะติดลบห้าสิบหก แต่เวลาตอบมันไอ้ Y คือรายได้รวมก็จริง แต่หน่วยไม่ใช่หน่วยบาทนะ ถ้าน้องติดลบ ห้าสิบหก บาท พี่ว่าพี่ยังสู้ต่อ ปีที่เจ็ดรายได้รวมกูติดลบ ก็ก็เหมือนเท่าทุน ห้าสิบหก บาท แต่หน่วยมันเป็นล้านบาท ก็คือปีที่เจ็ดอะรายได้รวมของคุณน้องอะมันจะติดลบเท่าไหร่นะ ห้าสิบหก ล้านบาท เออ คุณน้องต้องตอบว่า รายได้ของคุณน้องเนี่ย มันจะเป็นลบ ห้าสิบหก ล้านบาท รายได้รวม